สวัสดีครับ ตื่นนอนหรือยังครับ คุณเหนือครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมเพิ่งตื่นนอนนะครับ นั่นน่ะ <laughs> เอาผมยิ้มหวาน ผมเพิ่งตื่นนอนครับ วันนี้อากาศสดชื่นมากเลย มีฝนตกด้วย ใช่ไหมครับ อาจจะลุกได้ยัง จะลุกได้หรือยังครับ หืม จะลุกได้หรือยังหรือจะนอนต่อครับ หืม จะนอนต่อหรือเปล่าครับ ยิ้มหวานให้กันก่อน ยิ้มหวานก่อน อาจจะนอนต่อเหรอ ยิ้มหวานก่อน เอาหลับไปแล้ว หลับไปแล้วครับ อ้าว ตื่นแล้วเหรอครับ ตื่นแล้วครับ ตื่นแล้วครับ คุณชายครับ ตาเอ๋ ตาเอ๋ครับ ตาเอ๋ ยิ้มหวานให้แม่ก่อนลูก แม่ สวัสดีครับ นี่จะตื่นหรือว่าจะนอนต่อ ตาเอ๋ จ๊ะเอ๋ ตื่นหรือยังเนาะ ตื่นหรือยังเนาะ ยิ้มหวาน ยิ้มหวานให้กันก่อน ยิ้มหวาน สวัสดีครับเอานะ บิดขี้เกียจ สวัสดีครับ สวัสดีครับผม